โอเคพร้อมครับห้าสี่สาม
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ ช่วงตั้งแต่นี้ต่อไปก็เป็น วิชาหะดีษนะครับ ก็ได้เรียนกันมาแล้วอย่างต่อเนื่องนะครับ เรายังอยู่ในบทเรียนที่ 7 บทเรียนที่ 7 นะครับ ซึ่งเป็นบทเรียนที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง การฉวยโอกาส ประกอบคุณงามความดีเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เอานิดนึงเรามาถึงตรงไหน เรามาถึง ประเด็นศึกษาข้อที่ 7นะครับข้อที่ 4ขอโทษทีนะแล้วก็หน้าที่ 27 เพราะฉะนั้นนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะครับที่ นั่งเรียนอยู่ในขณะนี้ เปิดไปในชีตนะครับเอกสารประกอบการเรียนหน้าที่ 27 ในส่วนของประเด็นศึกษาข้อที่ 4 เดี๋ยวเราจะเรียนกันตรงนี้ นะครับผมเอาใส่จอไว้ด้วยและเพื่อที่จะให้พี่น้องได้ดูนะถึงประเด็นศึกษาข้อที่ 4 หน้าที่ 27 พอครั้งที่แล้วข้อที่ 3 เรียนไปแล้วนะ เอาเริ่มกันเลยเพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลาเพราะตอนนี้ต้องเร่งเรียนหน่อยละจะจบคอร์สแล้วยังไปแค่ครึ่งทางเองนะครับก็อินชาอัลลอฮ์จะไปเร็วสักนิดหนึ่งนะ ใครที่ ไม่เข้าใจ ใครที่สงสัยในจุดไหน ก็โทรถามไถ่กัน เพื่อที่จะให้เราได้เข้าใจบทเรียนทุกๆหะดีษ นะครับอย่างกระจ่างแล้วก็อย่างละเอียดเลยนะครับ ดูนะครับ ประเด็นศึกษาข้อที่ 4เขาระบุยังไง เขาระบุว่าเวลาว่างคือความโปรดปรานของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตของผู้ศรัทธา เอาฟังตรงนี้ก่อนพี่น้อง เวลาว่างเนี่ยนะครับเวลาว่างเนี่ยนะฮะ คือความโปรดปรานของอัลลอฮ์ที่ยิ่งใหญ่ พี่น้องต้องคิดตรึกตรองเรื่องนี้ดูให้ดีนะ เพราะเกี่ยวข้องกับเวลาว่างเนี่ยถ้าเราเป็นบุคคลที่มีแต่ความยุ่ง มีธุระปะปังเดี๋ยวประชุมเดี๋ยวไปขายของเดี๋ยวออกบูธเดี๋ยวไปจ่ายเงินเดือนลูกน้องเดี๋ยวไปดูสินค้าเดี๋ยวไปเอาของส่งไปให้ลูกค้าเดี๋ยวโอ้โหถ้าเกิดว่าจีปาถะอยู่อย่างนี้นะบางคนเนี่ยบอกตรงๆว่า เวลาว่างไม่มีเพื่อที่จะละหมาด เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลย ขาดทุนไหมครับพี่น้อง แน่นอนอย่างยิ่งผมว่าขาดทุนอย่างย่อยยับเลยนะ เพราะชีวิตของผู้ศรัทธานี่นะ อัลลอฮ์ให้มาอยู่ในดุนยานี้ มาเพื่ออะไรพี่น้องรู้ไหม อัลลอฮ์ให้มาอยู่ในดุนยานี้เนี่ยมาเพื่อที่จะประกอบคุณงามความดีเพื่ออัลลอฮ์ มาเพื่อที่จะมีการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ แปลว่าน้ำหนักของเราที่จะ ต้อง ทำความดีเพื่ออัลลอฮ์นั้นต้องมากกว่า ดุนยา ใช่ไหมมากกว่าการแสวงหาทรัพย์สินมากกว่าการแสวงหาตำแหน่งนะครับต้องให้มากอิบาดะห์แปลว่าความดีเพื่ออัลลอฮ์ต้องทำให้มากให้มากให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ทีนี้บางทีเวลาว่างมันไม่มี คนในเวลาไม่มีเวลาว่างเนี่ยจะนั่งอ่านกุรอานก็ทำไม่ได้ จริงป่ะ จะนั่งซิกรุลลอฮ์ก็ทำไม่ได้ จะนั่งฟังศาสนาทำไม่ได้แต่สำหรับคนที่ ยังมีเวลาชมรายการ นะครับทีวีที่สอนเรื่องศาสนา ชมนะครับรายการเรียนทางไกลผ่านดาวเทียม นะครับกับยะตีมทีวีได้เนี่ยอัลลอฮฺอักบัรถือว่าเป็นเนียมะที่ยิ่งใหญ่แล้วนะพี่น้อง ที่เราควรจะต้องขอบคุณต่ออัลลอฮ์ให้มากๆเพราะนั้นพยายามนะงานของดุนยาก็ เอาเฉพาะ สัก8ชั่วโมงพอแล้วพี่น้อง ส่วนงานในโลกอาคิเราะห์เนี่ยเอาอย่างนี้งานดุนยาสัก8ชั่วโมง เอาหลับพักผ่อนสัก8ชั่วโมง เหลืออีก8ชั่วโมงนะทำอะไรพี่น้อง เหลือตั้ง8ชั่วโมงเนี่ยพี่น้องจัดสรร8ชั่วโมงตรงนั้นที่เหลือให้ดีและต้องมี การทำความดีเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆในช่วง8ชั่วโมงที่เหลือนี่แหละ แต่ถ้าหากว่าคนหนึ่งคนใดอัลลอฮ์ลงโทษ อันเนื่องมาจากบ้าคลั่ง ในชีวิตโลกดุนยา อัลลอฮ์ก็ให้หมกมุ่นอยู่กับชีวิตดุนยานั่นแหละ ในเมื่อบ้าคลั่งกับดุนยานัก เอาเลยเชิญเลยอัลลอฮ์จะยิ่งเพิ่มพูนการงานทางดุนยาให้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จนในที่สุดชีวิตต้องเป็นทาสของดุนยา ไม่เอานะพี่น้อง ที่จะเป็นทาสของโลกดุนยาเนี่ยไม่เอา เพราะฉะนั้นบทเรียนของเราวันนี้นะพี่น้อง เวลาว่างเนี่ยคือความโปรดปรานของอัลลอฮ์ที่ยิ่งใหญ่มาก เวลาเรามีเวลาว่างๆนะ อย่าเอาเวลาว่างไปทำสิ่งไร้สาระ ผมไม่ได้พูดว่าเวลาว่างเนี่ยนะเนี่ยเวลาว่างเนี่ยเอาไปทำในสิ่งที่เป็นความชั่วเป็นการทรยศต่ออัลลอฮ์เป็นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์นะ ผมไม่ได้กล่าวอย่างนั้นแต่ผมกล่าวว่าเวลาว่างอย่าเอาไปทำสิ่งไร้สาระ แค่ไร้สาระนี่ห้ามทำแล้วนะ เพราะฉะนั้นผู้ศรัทธาต้องบริหารเวลาว่างให้ดีเพราะมันเป็นอะไรนะ เป็น ความโปรดปรานภาษาอาหรับเรียกว่าเนียมะความโปรดปรานตรงนี้ที่ยิ่งใหญ่มาก นะครับนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เอาละดูในหะดีษระบุอย่างนี้เนี่ยในหะดีษระบุว่าระบุยังไงดูตามไปเลยนะครับในหนังสือ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวอย่างนี้นะ เนียมะตานี มักบูนุนฟีฮิมากะซีรุนมินันนาส อัสซิฮะวัลฟารอก ดูความหมายความโปรดปรานสองประการที่มนุษย์ มักบูนุนปล่อยปละละเลยไม่สนใจ ไม่เห็นคุณค่าของมันเนี่ยนะ มีอะไรและ ยอมไม่เอาใจใส่มักบูนุนเนี่ยคือยินยอมแล้ว ที่จะไม่เอาใจใส่ตอนนี้มาทั้งสองประการนี่คืออะไรบ้างอัสซิฮะ แปลว่าการมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง วัลฟารอกแปลว่าการมีเวลาว่าง การมีเวลาว่าง ท่านพี่น้องครับ สองประการนี้คือซิฮะวัลฟารอก สุขภาพดีแล้วก็มีเวลาว่าง ตรงนี้เป็นเนียมะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราเวลาที่มีเวลาว่างเนี่ยทำอะไรกันพี่น้อง นะเราทำอะไรกัน อยากจะบอกกับพี่น้องว่าเวลาว่าง ทำอะไรก็ได้ที่เป็นความดีสักนิดหนึ่ง อ่านกุลวัลลอฮ์ สัก3จบ ผลบุญเทียบเท่ากับการอ่านกุรอาน1เที่ยว เวลาว่างๆลุกขึ้นไป ไปอาบน้ำละหมาดพี่น้องไปอาบน้ำละหมาดซะ แล้วก็มาละหมาดซุนนะตุลวูดู2 รอกอะห์ ท่านนบีบอกว่าเมื่อละหมาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาจะได้เข้าสวรรค์ถ้าหากว่าตายในตอนนั้น ได้เข้าสวรรค์ อ้าวพอเวลาถึงเวลาได้เวลาละหมาดอีกครั้งหนึ่งเราก็ไปอาบน้ำละหมาดแล้วก็มาละหมาดซุนนะตุลวูดูถ้าตายไปหลังจากนั้นได้เข้าสวรรค์อัลลอฮ์โปรดปรานมากเลยนะ อัลลอฮ์เมตตามากเหลือเกิน หรือแม้กระทั่ง เอ้าไม่ต้องมาละหมาดซุนนะตุลวูดูหรอกนบีเคยบอกอย่างนี้ เวลาว่างๆนะลุกขึ้นไปอาบน้ำละหมาดอาบอย่างทั่วถึงเลยนะ พออาบน้ำละหมาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กล่าวปฏิญาณตน กล่าวปฏิญาณตนหลังอาบน้ำละหมาด กล่าวว่ายังไงครับพี่น้องกล่าวว่า อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ กล่าวแค่เนี้ยนบีบอกว่าเขาจะได้เข้าสวรรค์ ในประตูใดก็ตามแต่ ประตูสวรรค์ทั้ง8บานเนี่ยเปิดออกต้อนรับคนประเภทนี้ เข้าประตูสวรรค์ประตูใดก็ได้ที่เขาปรารถนา อัลลอฮุอักบัร เนี่ยเวลาว่างๆเนี่ย ถ้าหากว่าเราไม่ได้เรียนศาสนานะพี่น้อง เราก็ไม่รู้หรอกว่าเวลาว่างๆเนี่ยทำเพียงเล็กๆน้อยๆเนี่ยอัลลอฮ์ ให้เราขนาดไหน อัลลอฮ์เพิ่มพูนคุณงามความดีให้แก่เราขนาดไหน เพราะฉะนั้นพยายามนะเนี่ยดูต่อเนี่ยมาตานความโปรดปรานสองประการที่มนุษย์ทำไมอ่ะ ไม่เห็นคุณค่า และก็ยอมไม่เอาใจใส่ นะครับหรืออะไรไม่ยอมเอาใจใส่เนี่ยนะครับโดยทำไมนะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและการมีเวลาว่าง พี่น้อง ร่างกายแข็งแรงมีเวลาว่าง ลองคิดดูนะ ถ้าเราอยากจะทำดีนะ เวลาว่างมันมี แต่เกิดป่วย สุขภาพไม่ดีถามว่าทำดีได้อย่างสมบูรณ์ไหม ไม่สามารถทำความดีได้อย่างสมบูรณ์อ้าวสุขภาพดี มีความแข็งแกร่งมีความแข็งแรงเดินเหินไปไหนได้ด้วยความสะดวก แต่ไม่มีเวลาว่าง ถามว่าทำความดีได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยไหม ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะฉะนั้นสองอย่างนี่นะ สุขภาพดีมีเวลาว่างเป็นเนียมะที่ยิ่งใหญ่ที่เราจะต้องขอบคุณต่ออัลลอฮ์ให้มากๆนะครับอ้าวไปข้อต่อไปเลย ประเด็นศึกษาข้อที่5ดูนะ ไปเร็วไปเปล่าพี่น้อง ถ้าไปเร็วไปก็ ต้องโทรมาบอกนะแต่ส่วนใหญ่แล้วนี่นะพี่น้องโทรมาหาผมอาจารย์เร็วกว่านี้หน่อยไม่ได้เหรอ สังเกตน้ำเสียงดูเป็นคนแบบคล้ายๆหนุ่มๆสาวๆหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าอาจารย์ ทำไมเร็วเหลือเกินอย่างนี้แสดงว่าอ๋อ60ขึ้น60อัพ ก็ทั้งคนที่อายุมากแล้วก็คนที่อายุยังน้อยอยู่ก็ต้องจูนมาสู่ปานกลางนะไปแบบ ปานกลางนั่นแหละดีที่สุดนะ อ้าวประเด็นที่5เขาเรียกว่าประเด็นศึกษาข้อที่5ในหนังสือระบุยังไง เขาบอกว่าผู้ศรัทธา จะต้องฝึก สละทรัพย์ <laughs> สละทรัพย์ ไปในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในยามที่ยังมีทรัพย์น้อยๆนี่แหละ ดูก่อนพี่น้อง สละทรัพย์ สละทรัพย์ยังไงพี่น้อง ต้องฝึกนะ เอาอย่างนี้ พี่น้องบอกไม่มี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  จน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 เน้นย้ำตรงนี้นะเพราะว่าไปพูดที่ไหนก็ตามแต่เนี่ยพอเรียกร้องให้พี่น้องบริจาคกันอัลโหลอาจารย์อยากจะบริจาค แต่มันไม่มีนะจะทำยังไง อ้าวผมก็ถามนิดนึง วันละบาทนี่ได้ไหม คิดเลยวันละบาทมันยังไงกัน อ้าววันละบาทเดือนละ30 บาทไม่ได้ไม่เป็นอะไร วันศุกร์วันหนึ่งอะ ไปละหมาดวันศุกร์ที่มัสยิด เอาไปบาทหนึ่งได้ไหมหยอดไปในตู้บริจาคสมทบทุนค่าน้ำค่าไฟของมัสยิด อย่าลืมนะบริจาคแบบน้อยๆเนี่ยผมว่า ผลบุญอาจจะได้มากกว่าคนที่บริจาคเป็นหมื่นๆเป็นแสนๆอีก เพราะคนที่บริจาคเป็นหมื่นๆเป็นแสนๆเนี่ยพี่น้อง บางทีต้องการชื่อ บางทีแหมถ้าบริจาค100,000ขึ้นไปรับโล่บนเวที นั่นน่ะไม่ได้อะไรเลยพี่น้องไม่ได้ผลบุญอะไรเลยได้แต่ขึ้นไปปรากฏตัวบนเวทีได้คนสรรเสริญเยินยอแป๊บเดียวเท่านั้นหมด100,000หมด แต่เราบริจาคบาทนึงเนี่ยกล้าออกนามไหมล่ะ ไม่กล้าออกนามแปลว่าบริจาคในลักษณะที่มีความจริงใจกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สละทรัพย์นี่นะ ในขณะที่เรายังมีทรัพย์น้อยๆอยู่ ในหะดีษบอกว่าเวลามีทรัพย์มากๆพี่น้อง ให้บริจาค แต่ผมเองเนี่ยเป็นประเด็นศึกษาที่บรรจุลงไปในวิชาเนี้ยนะครับวิชาหะดีษเนี่ย หน้าที่เท่าไหร่อ่ะ หน้าที่5หน้าที่28ขอโทษทีข้อที่5เนี่ย นะฮะผู้ศรัทธาต้องเสียสละทรัพย์ไปในหนทางของอัลลอฮ์ในยามที่ยังมีทรัพย์น้อยๆอยู่ ในหะดีษบอกว่าถ้ามีทรัพย์ก็ให้บริจาค ให้ช่วยเหลือคนยากคนจนให้นึกถึงทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทีนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่มีทรัพย์มากๆเพียงอย่างเดียวนะ นั่นเป็นสิ่งที่เราจะต้องมาศึกษาต่อว่า หะดีษของท่านนบีเนี่ย บอกถึงการบริจาคถ้างั้นคนจนๆมีสิทธิ์บริจาคไหมมี ดูต่อดูบทเรียนต่อเนื่องไปเลยนะ หน้าที่28นะครับ หะดีษสั้นๆที่นบีบอกเอาไว้นะ บันทึกโดยท่านอิหม่ามอบูดาวูดนะนบีบอกว่าอัฟดอลุสซอดกอติ ยุฮดุลมุกิล อัฟดอลแปลว่าประเสริฐที่สุด นะครับอัฟดอลเนี่ยแปลว่าประเสริฐที่สุด นะ อัสซอดกอ ซอดกอที่ประเสริฐที่สุดคืออะไรยุฮดุลมุกิล จ่ายซอดกอของคนที่มีทรัพย์น้อยๆมีทรัพย์สินน้อยๆนี่จ่ายซอดกอไป ท่านพี่น้องครับ ในขณะที่เรามีทรัพย์น้อยๆนี่นะ อย่าคิดว่าเราไม่ต้องบริจาคนะ อัลลอฮ์ดูเราอยู่ว่า ไอ้ตอนที่ยังมีน้อยๆอยู่เนี่ย มีการเสียสละจากตรงนั้นจากน้อยอยู่แล้วเนี่ยเสียสละสักนิดนึงไปในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบ้างหรือเปล่าอัลลอฮ์ดูตรงนั้น น้อยๆนี่แหละพี่น้อง ทีนี้ไอ้ตรงน้อยๆนี่ก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นะพอจะบริจาคได้แต่บอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้มีมากๆสักนิดนึง แล้วค่อยบริจาคไอ้ตรงนี้แหละผมว่าสอบไม่ผ่าน เพราะไอ้ตรงน้อยๆเนี่ยสักบาทหนึ่ง2 บาท3 บาท5 บาทยังไม่กล้าเสียสละเลย แล้วเวลามีมากๆจะเสียสละได้อย่างไร เพราะไอ้เหรียญ10เนี่ยยังไม่กล้าควักออกจากกระเป๋าเหรียญ5เนี่ยยังไม่กล้าควักออกจากกระเป๋า แล้วแบงค์500แบงค์พันเนี่ยพี่น้อง จะกล้าได้ยังไง อัลลอฮ์ดูอยู่นะ อัลลอฮ์ดูอยู่เพราะฉะนั้นในขณะที่เรามีทรัพย์น้อยๆอยู่เนี่ยอัลลอฮ์5 บาทที่จ่ายไปในหนทางของอัลลอฮ์ไม่ได้ทำให้เกิดความเดือดร้อนเลยในครอบครัว บาทหนึ่งสุกละบาทเดือนหนึ่ง4 บาทไม่ได้ทำให้เกิดความเดือดร้อนเลยในครอบครัว แล้วเรายังไม่เสียสละตรงนี้แล้วหวังเงินก้อนโตได้อย่างไรพี่น้อง ผิดเลยนะเพราะฉะนั้นนบีจึงบอกว่าอัฟดอลุสซอดะกอฮ์ เนี่ยนะอัฟดอลแปลว่าประเสริฐที่สุด ซอดะกอฮ์แปลว่าการจ่ายซอดะกอฮ์ ยุฮดุลมุกิล แปลว่า ความพยายามยุฮดุลแปลว่าความพยายาม จ่ายซอดะกอฮ์ของบุคคลที่มีทรัพย์สินน้อยมีทรัพย์สินน้อยๆพยายามจ่าย อย่า เป็นผู้ที่ไม่มีกระจิตกระใจที่จะเสียสละไปในหนทางของอัลลอฮ์เลย อัลลอฮ์ดูอยู่นะ ละอินชะกัรตุมละอาซีดันนะกุม ในกุรอานพูดเอาไว้ดีมาก แปลว่าถ้าสู่เจ้าขอบคุณอัลลอฮ์ ขอบคุณด้วยการบริจาคขอบคุณด้วยการทำตัวดีๆขอบคุณด้วยการ อะไรล่ะช่วยเหลือคนยากคนจน แม้ว่าเราน่ะจนอยู่แล้วแหละแต่ว่ายังพอสละได้5 บาท10 บาท การที่เราเสียสละตรงนี้อัลลอฮ์คือขอบคุณอัลลอฮ์ในลักษณะเช่นนี้อัลลอฮ์จะเพิ่มพูนให้ในอนาคตข้างหน้า แต่ ถ้าเรายังพอมีทรัพย์สินแม้ว่ามันจะน้อย ไม่ได้มีกระจิตกระใจเลยที่จะคิดบริจาคไปในหนทางของอัลลอฮ์ตรงนี้เนี่ยนะอัลลอฮ์ดูอยู่ อัลลอฮ์รู้ว่าจิตใจเราเนี่ยไม่ได้เคยนึกที่จะเสียสละเลยแม้ว่าสามารถเสียสละได้เพียงบาท2 บาทดันไม่คิดเสียสละเลยถ้างั้นให้รวยไปขนาดไหนก็ไม่ยอมเสียสละหรอกคนประเภทนี้นบีจึงบอกเห็นไหมเนี่ย อัฟดอลุสซอดะกอฮ์ ยุฮดุลมุกิล การจ่ายซอดะกอฮ์ที่ประเสริฐที่สุดก็คือความพยายามความขนขวายการเสียสละของบุคคลที่ยังยากจนอยู่ยังมีทรัพย์สินน้อยๆอยู่ นะครับเข้าใจนะ ดูต่อ ข้อที่เท่าไรแล้วเนี่ยข้อที่6ข้อที่6นะครับจบหรือเปล่าเนี่ยเอาให้จบเลยกันนะข้อ6ข้อ7เลย2ข้อนะ ข้อที่6ดูต่อ ประเด็นศึกษาข้อที่6นะ ในหนังสือก็หน้าที่28ต้องเตือนพี่น้องอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวกลัวนั่งหลับ หน้า28นะข้อที่6ในส่วนของประเด็นศึกษาจากอัลหะดีษ ข้อที่6นี้ระบุว่าท่านนบี กำชับผู้ศรัทธาหลายประการเกี่ยวกับชีวิตในโลกดุนยาดังนี้นบีกำชับหลายประการมาก เราเรียนเฉพาะหะดีษ2บท ในบทเรียนที่7นี่แหละพี่น้อง บทเรียนที่7เรียนไป2บทนี่นะ2บทนี่นะได้ประเด็นศึกษาว่านบีกำชับผู้ศรัทธาหลายประการด้วยกัน ซึ่ง ยกตัวอย่างทั้งหมด นะครับ3ข้อด้วยกัน ในเนี้ยในหนังสือเนี่ยบอกยกตัวอย่าง3ข้อ นะครับ ในหะดีษที่เราเรียนไป2บทนี่นะเรามีสิ่งที่ได้รับจากคำสอนของท่านนบีเนี่ย3ข้อด้วยกันที่เราจะต้องมานั่งคิด ดูรูสุลหะดีษหมายถึงว่าประเด็นศึกษาจากอัลหะดีษเนี่ยเราต้องคิดต่อศึกษาต่อเอาดูข้อที่1ข้อที่1ข้อที่1นะนบีกำชับจากหะดีษว่าจงอยู่ในโลกดุนยา เหมือนคนแปลกหน้า เอาพักตรงนี้สักนิดหนึ่งก่อน อยู่ในดุนยาเหมือนคนแปลกหน้าเนี่ยแปลกยังไงอ่ะพี่น้อง ทำตัวแปลก แปลกในที่นี้หมายถึงเนี่ยแปลกหน้าเนี่ยแปลกหน้านี่นะ หมายถึงอะไร หมายถึงทำตัวไม่เหมือนกับ การปฏิบัติของคนที่อยู่ในศาสนาอื่น พูดง่ายๆก็คือคนแปลกหน้าในที่นี้ทำตัวแบบอิสลามนี่แหละ สงกรานต์ที่ผ่านมา เขาสาดน้ำกัน เขาอะไรนะลวนลามกัน เขาไปจับหน้าลูกสาวบ้านคนอื่นเขาเอาแป้งสาดกัน เขาเอาโต๊ะมาตั้งข้างๆถนนพี่น้องแล้วก็ผู้หญิงก็ขึ้นไปเต้นเต้นเต้นแล้วขณะเต้นแล้วก็พวกยื่นแก้วให้ก็กินไปไม่รู้ในนั้นเนี่ยมีน้ำเมาหรือเปล่า พอเมาได้ที่โอ้โหพี่น้อง คนที่เมาเนี่ยมันไร้ยางอายจริงๆนะ ถอดหมดเลยเสื้อ พอถอดเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเห็นหมดเลยนะไม่มีอะไรสักชิ้นหนึ่งเสื้อชั้นในก็ไม่มีไปดูเนี่ย YouTube เนี่ยที่ออกเนี่ยโอ้โหน่าเกลียดจริงๆพอถอดเสื้อปั๊บคนก็ยุว่าเฮ้ยกางเกงด้วยกางเกงด้วยถอดกางเกงอีก ไม่มีอะไรเลยแม้แต่ชิ้นเดียวที่ร่างกายยืนเต้นพบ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  ตำรวจเห็นก็ยิ้มไม่กล้าจับก็คือคนเมาอ่ะคนเมาไม่ผิดกฎหมายอยู่แล้ว ก็โอเคทำกันไปแล้วก็ช่วงอยู่ในช่วงเทศกาลด้วยก็เลยไม่ได้นั่นกันเลย พี่น้องเห็นไหม คนแปลกหน้าเขาต้องไม่ทำอย่างนั้นพี่น้อง คนแปลกหน้าเนี่ยเขาต้องไม่ทำอย่างนั้น ทำยังไงอ่ะเขากินเหล้ากันเราไม่กินเพราะศาสนาอิสลามห้ามเอาไว้ แปลว่าคนแปลกหน้าเนี่ยพี่น้องรู้ไหม คนแปลกหน้าเนี่ย ก็คือบุคคลที่ทำตามอิสลามอย่างเคร่งครัดนี่แหละ ทำตามอิสลามอย่างเคร่งครัดเขากินเหล้ากันเราไม่กิน เขาไปไหนมาไหนกันไม่ได้คุมหัวเลยเราคุมศีรษะอย่างเรียบร้อย เขา ฟังดนตรีเราฟังไม่ได้เพราะเป็นสิ่งที่ฮาราม เขาสูบบุหรี่กันเราที่เป็นมุสลิมสูบบุหรี่ไม่ได้เพราะบุหรี่มันเป็นสิ่งฮาราม ทำไม่ได้นะนี่คือคนอะไรนะคนแปลกหน้านะนบีบอกต่อไปหรือเหมือนคนที่เดินทาง คนที่เดินทางลักษณะอย่างไหน คนเดินทางในลักษณะผ่านมาและก็ผ่านไปเท่านั้น คำว่าผ่านมาและก็ผ่านไปตรงนี้ท่านนบีหมายถึง คนที่มาอยู่ในดุนยาต้องเจียมตัว มาอยู่ในดุนยาแบบชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นพี่น้อง เรายิ่งอยู่เนี่ยถามว่ายิ่งแก่หรือยิ่งหนุ่ม เอาละไอ้เด็กๆนะเพิ่งอายุ14 15มันยิ่งอยู่มันก็ยิ่งหนุ่มสาวขึ้นสาวขึ้น พอ20แล้ว25แล้วหลังจากนั้นยิ่งแก่ลงแก่ลงแก่ลงแปลว่าดุนยาเนี่ยมาแบบชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น มากันชั่วกลับชั่วกันที่ไหนอ่ะ มีใครบ้างมาอยู่ สักอะไรแหละสัก500ปีมีไหมยุคเนี่ย นะครับเหมือนกับหนังจีนเนี่ยนะหนังจีนเนี่ยเขาบอกเขาก็สรรเสริญเยินยอกษัตริย์หรือผู้นำของพวกเขานะ ขอให้อายุยืนหมื่นหมื่นปี ผมบอกเฮ้ยมันโกหกหรือเปล่าเนี่ยอวยพรแบบโกหกเลยใครเลยที่จะมีอายุยืนหมื่นหมื่นปีเนี่ยไม่มีทาง แต่ว่าการสรรเสริญก็แบบเขาเรียกว่ามุบาลแล้วก็ คือใช้สำนวนภาษาที่มากเขาไว้ จะอยู่แค่ประมาณ80ปีตายกับหมื่นหมื่นปี ไม่มีใครอยู่ ในลักษณะที่ยืนยาวตลอดไป เราก็เหมือนกับอะไรนะเหมือนคนเดินทางนี่นบีสอนไว้นะ เราเหมือนคนเดินทางที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเท่านั้น นี่คือข้อกำชับที่ท่านนบีบอกเอาไว้ในหะดีษดูข้อที่สอง ข้อที่สองนี่นบีบอกอย่างนี้ ระยะเวลาในโลกดุนยานั้นน้อยมาก น้อยมาก เสมือนหยดน้ำที่ติดนิ้ว หยดน้ำที่ติดนิ้วขึ้นมาขณะที่เอานิ้วมือเนี่ยจมลงไปในทะเล อ้าว เล่าให้ฟังนิดหนึ่ง ที่สรุปตรงนี้บอกกับพี่น้องว่าโลกดุนยาเหมือนหยดน้ำเนี่ยเพราะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในสมัยนบี ครั้งหนึ่งท่านนบีบอกว่า บุคคลหนึ่งบุคคลใดในหมู่พวกท่าน เอานิ้วจุ่มน้ำในทะเลเนี่ยนิ้วเนี่ยนะนิ้วเดียวจุ่มไปน้ำในทะเล แล้วก็ยกขึ้นมาท่านนบีบอกว่ามีอะไรติดบ้างไหม บรรดาซอฮาบะห์ก็บอกว่าเนี่ยมีน้ำติดมาหยดสองหยดเท่านั้นแหละ นะครับ ย้อยเท่านั้นแหละยังไม่หยดเลยมีน้ำติดมานิดเดียวที่มือเนี่ยจุ่มไปในทะเลแล้วก็ยกขึ้นมามีน้ำติดอยู่นิดเดียวอยู่ปลายมือเนี่ยย้อยนะยังไม่ทันได้หยดเลยนะเรียกว่าย้อยหนึ่ง ยังไม่ทันจะหยดเลย ท่านนบีก็เลยบอกว่าชีวิตของดุนยาเนี่ยถ้าเปรียบกับทะเลแล้วเนี่ยนะเหมือนน้ำไม่ถึงหยด ความน้อยของมันเหมือนน้ำไม่ถึงหยด ส่วนโลกอาคิเราะห์พี่น้องเนี่ยน้ำเนี่ย ขึ้นมาเนี่ยน้ำนี่จุ่มนิ้วมือลงมาในทะเลเนี่ยน้ำมันติดมาไม่ถึงหยดส่วนโลกอาคิเราะห์พี่น้องครับ เป็นโลกที่ กว้างใหญ่ไพศาล และ ยิ่งอยู่ที่นั่นยิ่งหนุ่ม ไม่มีวันหมด เวลาที่นั่นจะไม่มีวันสิ้นสุดเขาเรียกว่าชั่วกาลนานหรือชั่วกลับชั่วกัน ยั่งยืนตลอดไป เพราะฉะนั้น ที่นบีได้เปรียบดุนยาเนี่ยเสมือนกับ หยดน้ำหรือยังไม่ถึงหยดเลยนะจากทะเลทั้งทะเลเนี่ย พี่น้องก็คิดดูก่อนแล้วกันนะครับว่าดุนยานี้มันช่างมีเวลาที่น้อยนิดขนาดไหน นะเอาข้อที่3ก่อนจะหมดเวลา ข้อที่3นี้ ที่บอกว่าอะไร โลกดุนยาเนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับได้พูดให้ข้อคิดกำชับผู้ศรัทธาหลายประการ เราเอามา3ประการพอแล้วก็เราก็มาคิดต่อข้อที่3นี่คิดยังไงนบีบอกว่าโลกดุนยาเนี่ยเป็นโลกที่ไม่จีรัง ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังโคจรไปสู่จุดอวสานทั้งสิ้น มันจีรังยังไงล่ะพี่น้อง ไปดูดิพีระมิดของพวกฟิรอูน โอ้โห มันจะยิ่งใหญ่ โออา ใหญ่โตแข็งแรงคงทนขนาดไหนก็ตามแต่ไปดูนี่นะประเทศอียิปต์ตอนนี้เนี่ยมันเหลืออะไร มันก็เหลือแค่โครงสร้างต่างๆซึ่งทั้งหีบศพทั้งอะไรก็ตามแต่เก่าลงเก่าลงค่อยๆ อะไรนะผุพังเรื่อยไปผุพังเรื่อยไป นี่แหละมันไม่มีจีรังเลยนะ บ้านใครก็ตามแต่ ที่ปลูกว่าใหญ่โตสุเหร่าไหนก็ตามแต่ที่ปลูกว่ายังองโถงพอเวลาผ่านไปแล้วเนี่ยไม่มีความจีรังยั่งยืนเลย เอาได้ง่ายๆที่ร่างกายเราเนี่ยมันอะไรมันเร็วดี ที่ร่างกายเราเนี่ยถามว่ามีอะไรจีรังบ้าง บางคนแก่อายุ35ไปดึงหน้าดึงเพราะว่าไอ้ตีนกาเริ่มขึ้นไปดึง ดึงไปดึงมาไปพับอยู่ข้างหลังเนี่ยเป็นก้อนเลย ดึงจนกระทั่งแบบอะไรนะ หน้าธรรมดาเนี่ยดูยิ้มไปเฉยๆนะไม่ได้ยิ้มหรอกเพราะว่ามันตึงดึงดึงดึง อ้าวลองไปดูสิปล่อยให้ดึงไป3 ปีดึงทีหนึ่ง2 ปีดึงทีหนึ่งดูสิ60มันจะดึงไหวไหม80มันจะดึงไหวไหม ไม่มีเลย แปลว่าโลกดุนยานี้ไม่มีความจีรังยั่งยืนพี่น้อง ยิ่งอยู่ยิ่งโทรมลงโทรมลงโทรมลง นี่คือสิ่งที่เราจะต้องตระหนักให้มากๆนะครับเอ้า เวลาในวิชาหะดีษหมดลงไปแล้วนะครับคุยกับพี่น้องเพลินเลยแปลว่าเดี๋ยวผมจดก่อนเรามาถึงข้อที่7นะ ครั้งต่อไปจะเรียนข้อนี้ข้อที่7นะครับแต่ว่าครั้งนี้หยุดแค่นี้ก่อนนะครับซึ่ง วันพรุ่งนี้นะครับก็จะเรียนในข้อที่7นะครับแล้วก็บทเรียนที่ได้รับจากหะดีษหลังจากนั้นก็จะไปบทที่8เลยนะครับไปกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ทั้งหมดนี้ คือข้อสรุป แล้วก็เป็นรายละเอียดที่เราได้เรียน ประเด็นศึกษาของวิชาอัลหะดีษ ในประเด็นที่6นะฮะในประเด็นที่อะไร ที่4แล้วก็ที่5ที่6นะครับ ที่6ก็เรียนไปแล้วอ้าวการบ้านมีนิดนึง นะย้อนไปตรงนี้นิดนึงย้อนไปตรงไหน ตรงที่นบีบอกว่า ตรงนี้ย้อนเนี่ย อัฟดอลุศอดกอญูดุลมุกิล การจ่ายซอดกอที่ประเสริฐที่สุดก็คือความพยายามที่จะจ่ายซอดกอของผู้ที่มีทรัพย์สินน้อยๆ อ้าวการบ้านมีนิดนึงข้อเดียว บริจาคคนละ1 บาท เดี๋ยวเอาเลยให้ลูกไปหยอดในตู้บริจาค <coughs> ไม่ต้องมาโทรมาถามผมนะอาจารย์10 บาทได้เปล่าแล้วแต่เกินจะบาทหนึ่งได้ขอบาทเดียวเนี่ยพี่น้องกำลังเรียนอยู่เป็นพันๆเป็นหมื่นๆคนเนี่ย คนละบาท บริจาค1 บาทช่วยค่าน้ำค่าไฟที่มัสยิด นี่คือการบ้านของวิชาหะดีษในวันนี้นะครับต้องทำให้ได้นะแล้วอินชาอัลลอฮ์ในครั้งต่อไปก็จะมาเรียนประเด็นศึกษาข้อที่7นะครับอินชาอัลลอฮ์วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
คัทครับ